สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับมือถือ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยจะเป็นตัว Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว OPPO Reno8 T ห้า จี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะ เอาใจสาวกที่ชื่นชอบ CPU Snapdragon หกเก้าห้า นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้ใช้ชิปเซ็ตตัวเดียวกันเลย แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือในเรื่องของราคานั่นเองนะครับ ถ้าเป็นตัว เอ สองสาม ห้า จี เนี่ยราคาจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัว Reno แปด T ห้า จี เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งสองรุ่นนี้ RAM ROM ได้มาเท่ากันนะ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างแตกต่างกันตรงไหน เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเทียบให้ได้รับชมก็แล้วกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยละกันนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูกันที่เรื่องของ CPU กันก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะฮะใช้ชิปเซตตัวเดียวกัน นั่นก็คือ Snapdragon หกเก้าห้า นั่นเองนะครับ ชิปเซตเนี่ยขนาดอยู่ที่ หก นาโนเมตรนะ ส่วนการ์ดจอเนี่ยใช้เป็นตัว Adreno หกหนึ่งเก้า นะครับ ที่แตกต่างกันนะครับก็คือในเรื่องของระบบ โอ เอส นั่นเองนะครับ โอ เอส ของแต่ละเครื่องแต่ละรุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นตัว Oppo เนี่ยก็จะเป็นตัว Color โอ เอส ใช่ไหม แต่ถ้าบอกว่าเป็นทาง Samsung เนี่ยจะเป็น One ยู ไอ นะฮะ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือในเรื่องของซอฟต์แวร์แหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาลอง test เกมกันหน่อยนะครับ ว่าการเล่นเกมของแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูกันที่ตัว Samsung Galaxy เอ สองสาม ห้า จี กันก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับเกม อาร์ โอ วี เนี่ยภาพ เอช ดี อยู่ที่สูงมากนะครับ การแสดงผลอยู่ที่ระดับสูงนะ Particle อยู่ที่สูงมาก ตั้งค่าสนามรบอยู่ที่ระดับสูงนะครับ ตัวนี้ผมเล่นแบบบันทึกหน้าจอไปด้วยนะฮะ ภาพกราฟิกเนี่ยต้องบอกว่าสวยนะครับ ส่วนความลื่นไหลช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆเนี่ย frame rate ร่วงลงมาต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด นะครับ แต่ก็จะร่วงลงมาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะ โดยเฉลี่ยนะครับทั้งเกมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเจ็ด ประมาณนี้ ในเรื่องของความร้อนเนี่ยมีบ้างนิดหน่อยนะครับ โดยรวมถือว่าควบคุมอุณหภูมิได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ระหว่างการ test เนี่ยผมเล่นอยู่ในห้องแอร์นะครับ มาดูทางฝั่งของ Reno แปด ที ห้าจี กันบ้างนะครับ ภาพ เอช ดี อยู่ที่ระดับสูงมากนะ การแสดงผลอยู่ที่ระดับสูง Particle อยู่ที่สูงมาก ตั้งค่าสนามรบอยู่ที่ระดับสูงนะครับ เล่นแบบบันทึกหน้าจอเหมือนกัน ภาพกราฟิกเนี่ยต้องบอกว่าสวยนะฮะ ประมาณเดียวกันเลยกับตัว เอ สอง สาม ห้า จี นะ แต่ว่าสีของหน้าจอเนี่ย Reno แปด ที ค่อนข้างที่จะสีสดมากกว่านะครับ ส่วนความลื่นไหลช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆ frame rate ร่วงลงมาต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าจะร่วงลงมาแค่แป๊บเดียวเหมือนกัน โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัว Reno แปด ที ห้าจี เนี่ยจะมีปัญหาหนึ่งที่พบระหว่างการเล่นเกม นั่นก็คือตัวเครื่องเนี่ยจะหลุดจาก Wi-Fi อยู่ประมาณ สอง ครั้งด้วยกันนะครับ ช่วงแรกจะอยู่ที่ประมาณนาทีที่ สองจุดสามเจ็ด วินาทีประมาณนี้เนาะ ส่วนอีกช่วงหนึ่งนะครับจะเป็นนาทีที่ หกจุดสี่เก้า วินาทีประมาณนี้นะ ทุกคนจะสังเกตได้เลยว่าตัวละครเนี่ยมันจะหยุดนิ่งชั่วครู่นะครับ สังเกตได้จากตัวรับสัญญาณ Wi-Fi เลยนะครับ มันจะเป็นสีแดงนะ แต่ว่าตัว Samsung Galaxy เอ สอง สาม ห้า จี เนี่ยถึงแม้ว่า frame rate จะร่วงลงมาเยอะกว่า แต่ว่าจับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่การเล่นเกม Free Fire กันบ้างนะครับอ้าว เอ สอง สาม ห้า จี กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ กราฟิกตัวนี้อยู่ที่ขั้นสูงนะครับ คมชัดระดับสูงเนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะ Shadow เป็นแบบเปิดนะครับ frame rate สูงเนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะ เล่นแบบบันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับ ซึ่งจากการที่เราลองเล่นมาการเล่นเนี่ยถือว่าเล่นได้ดีเกินคาดเลยนะ ภาพกราฟิกนี่คืออยากสวยเลยนะครับ เวลาวิ่งเนี่ยภาพถือว่าลื่นไหลพอประมาณทุกคนมันไม่ได้แบบว่าลื่นปื๊ดเลยนะ เวลา pan ซ้าย pan ขวาอะไรแบบนี้นะฮะอาจจะมีบางครั้งที่ดูกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของความร้อนอุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยสูงขึ้นกว่า อาร์ โอ วี สักหน่อยหนึ่งนะ ส่วนตัว OPPO Reno แปด ที ห้าจี นะครับ กราฟิกเนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะครับ คมชัดระดับสูงอยู่ที่ขั้นสูงนะ Shadow เป็นแบบเปิดนะครับ frame rate สูงเนี่ยอยู่ที่ขั้นสูง ซึ่งจากการที่เราลองเล่นมานะครับ การเล่นเนี่ยถือว่าเล่นได้ดีประมาณเดียวกันกับ เอ สอง สาม ห้า จี เลยนะ ผมว่า feeling เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเยอะเลย ภาพกราฟิกสวยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสีของหน้าจอเนี่ย แปด ที มันจะสดกว่าเนาะ เพราะว่า panel เป็น AMOLED นะครับ เวลาวิ่ง เวลา pan ซ้าย pan ขวา ภาพถือว่าลื่นไหลพอประมาณนะฮะ ในเรื่องของความร้อนก็อุณหภูมิเนี่ยจะสูงขึ้นกว่าตอนที่เล่น อาร์ โอ วี อยู่เหมือนกันนะครับ โดยภาพรวมนะ ถ้าเป็นเกม Free Fire เนี่ยผมว่าไม่ได้แตกต่างกันเยอะเลยนะครับ ความลื่นไหลในเรื่องของความร้อนเนี่ยประมาณเดียวกันหมดเลย อ่ะทีนี้นะฮะเรามาดูกันที่การเปิดแอปพลิเคชันกันบ้างนะฮะไหนๆแล้วก็ต้อง test กันสักหน่อยนึงมาดูกันว่าเราเปิดแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นพวกเกมพวกแอป Facebook YouTube เนี่ยถ้าเรากดพร้อมๆกันเนี่ยตัวไหนมันจะเข้าถึงหน้าหลักแอปได้ไวกว่ากันนะครับซึ่งก่อนการ test นะครับในแต่ละแอปเนี่ยผมจะเคลียร์พื้นที่ของแรมให้ว่างก่อนเสมอนะครับถ้าเป็นพวกแอปเกมนะโดยส่วนมากเนี่ย Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี จะเปิดและเข้าถึงหน้าหลักของเกมได้ไวกว่าเล็กน้อยนะครับนี่เกมก็ test มาให้ประมาณนี้เนาะในส่วนของแอป Facebook เนี่ยตัว Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี จะเปิดได้ไวกว่าแบบฉิวเฉียดเลยนะอ่าแอป YouTube เนี่ย OPPO Reno แปด ที จะเปิดได้ไวกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการทดสอบการเปิดแอปพลิเคชันไม่ได้บ่งบอกนะครับว่ารุ่นไหนมันดีกว่ากันนะเป็นแค่การทดสอบในการเปิดแอปเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ RAM กับ ROM กันบ้างนะครับทุกคนอ่ะ เอ สองสาม ห้า จี มาพร้อมกับ RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับส่วนเจ้าตัว OPPO Reno แปด ที ห้า จี ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเหมือนกันเลยนะครับสามารถที่จะไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น RAM ได้เหมือนกันนะฮะ เอ สองสาม ห้า จี เนี่ยสามารถที่จะดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น RAM ได้สามารถเลือกได้ทั้งหมดสี่แบบนะครับนั่นก็คือ สอง กิก สี่ กิก หก กิก แปด กิกนะครับแต่ถ้าเป็นตัว OPPO Reno แปด ที ห้า จี ตัวนี้นะครับจะสามารถแปลง RAM ได้ แปด กิกเหมือนกันแต่ว่าจะมีให้เลือกเพียงแค่ สี่ กิก หก กิก แปด กิกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการปรับแบบแมนนวลตัว เอ สองสาม ห้า จี จะปรับได้หลากหลายมากกว่านะครับถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอทั้งคู่นะสามารถซื้อ micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับสามารถรองรับได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เหมือนกันเลยครับทีนี้เรามาดูกันที่ประสิทธิภาพการอ่านเขียนของ ROM กันบ้างนะครับทุกคนนะถ้าเป็นคะแนนนะครับที่ผมไป test มาเนี่ยรู้สึกว่าตัว OPPO Reno แปด ที ห้า จี คะแนนจะดีกว่าสักเล็กน้อยนะครับถ้าประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยเหมือนกับว่าตัว Reno แปด ที ห้า จี นะครับจะทำได้ดีกว่า เอ สองสาม ห้า จี นะมาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจะเน้นไปคนละแบบเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาดูกันนะครับว่าคุณสมบัติของเราเนี่ยมันเหมาะกับการใช้กล้องของรุ่นไหนมากกว่า มาดูกันที่ตัว เอ สอง สาม ห้า จี กันก่อนก็แล้วกันนะครับ เอ สอง สาม ห้า จี เนี่ยกล้องหน้ามาพร้อมกับความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยจะมีเลนส์ ultra wide ห้า ล้านพิกเซลนะครับ มีกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีกล้อง depth นะครับ สอง ล้านพิกเซล ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลนะครับ เรียกได้เลยว่าให้มาแบบครบทุกระยะ ครบทุกเลนกันเลยทีเดียว มาดูทางฝั่งของ OPPO Reno แปด ที ห้า จี กันบ้างครับ กล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังมีมาให้ใช้งานทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะ กล้อง Portrait หรือว่ากล้องหลักของเขาเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ มี depth สอง ล้านพิกเซล และ micro lens สอง ล้านพิกเซลนะครับ สามารถที่จะซูมได้เนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบ เอ็กซ์ และ สี่สิบ เอ็กซ์ อีกด้วยเป็นการถ่ายระยะใกล้นั่นเองนะครับ มาดูสิ่งที่แตกต่างกันบ้างนะครับทุกคนนะอย่างแรกเลยก็คือเลนส์ ultra wide นั่นเองนะครับ เอ สอง สาม ห้า จี เนี่ยมีเลนส์ ultra wide นะครับ แต่ว่า OPPO Reno แปด ที เนี่ยไม่มีนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครต้องการถ่ายมุมกว้างๆนะครับ นี่เลย เอ สอง สาม ห้า จี ตัวนี้นะครับ สามารถตอบโจทย์ได้ บางคนอาจจะแย้งนะว่า เฮ้ยพี่ถึงตัวนี้มันไม่มีเลนส์วายแต่เราก็สามารถที่จะถอยออกมาห่างๆ แล้วเก็บวิวด้านข้างได้เหมือนกัน โอเคครับ วิธีการนี้มันใช้ได้ แต่ถ้าเผื่อว่าเราไปอยู่ในสถานที่แคบๆ อย่างเช่น ภายในบ้าน ภายในห้อง แล้วต้องการที่จะถ่ายมุมให้มันแบบว่าครบๆอะไรแบบนี้ มันถอยไม่ได้นะ ถ้าเป็นตัวนี้ แต่ถ้าบอกว่าเป็นตัว เอ สอง สาม ห้า จี เนี่ย เราสามารถใช้เลนส์วายในการถ่ายให้มันแบบว่าครบทุกส่วนได้ อันนี้คือข้อแตกต่าง แล้วถ้าบางทีเราไปอยู่ด้านนอกนะครับ สถานที่แบบว่าตึกราม บ้านช่องอาคาร พวกวัดอะไรแบบนี้นะฮะ มันใหญ่นะนะ บางทีเนี่ยการที่เราจะใช้กล้องหลักในการถ่ายเนี่ย มันเก็บวิวได้ไม่ครบนะครับ เอ สอง สาม ห้า จี มีเลนส์วายใช่ไหม มันก็สามารถที่จะเก็บวิวด้านข้างได้ครบหมดเลย แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ แม้ว่าเราจะถอยไปขนาดไหนก็ตามนะครับ ถ้าไปเจอกับพื้นที่ผนัง พื้นที่ที่มันแบ่งสัดส่วนเนี่ย ยังไงก็ถ่ายได้ไม่ครบนะ มาดูกันที่กล้องหลักกันบ้างนะครับทุกคนนะ ถ้าเราจะถ่ายแบบเต็มความละเอียดนะ Reno แปด ที ห้า จี ตัวนี้นะครับ ความละเอียดของกล้องหลักของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ส่วนตัว เอ สอง สาม ห้า จี นะครับ กล้องหลักของเขาเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราถ่ายเต็มความละเอียดนะ แล้วมา crop มาซูมอะไรแบบเนี้ยแน่นอนว่าตัว OPPO Reno แปด ที มันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะ crop และซูม โดยที่รายละเอียดเนี่ยยังคงเห็นได้ชัดเจนมากกว่าตัว เอ สอง สาม ห้า จี อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของโหมดอาหารผมว่าทั้งคู่เนี่ยถ่ายได้ดีประมาณเดียวกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีสันความสว่างอะไรแบบนี้นะครับ มาดูกันที่การถ่ายระยะใกล้กันบ้างทุกคนนะ ถ้าเป็นตัว เอ สอง สาม ห้า จี นะครับ เลนส์ macro ของเขาเนี่ยระยะทำการจะอยู่ที่ประมาณ ส มถึงห้า เซนติเมตรนะครับ ส่วนเจ้าตัว OPPO Reno แปด T ห้า จี ตัวนี้นะฮะ เลนส์ macro เนี่ยไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนใช้กล้องหลักในการถ่ายก็ได้ หรือว่าจะใช้โหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลถ่ายก็ได้นะครับ แล้วมา crop ระยะใกล้อะไรแบบนี้สามารถใช้งานได้เหมือนกัน แต่ถ้าเผื่อว่าคุณอยากจะลงรายละเอียดที่ลึกไปมากกว่านี้นะครับ อย่างเช่นการถ่ายเหรียญเนี่ย อยากจะดูว่าพื้นผิวนะฮะของวัสดุที่เราต้องการถ่ายเนี่ยมันมีความคมชัดมากขนาดไหน บางคนอาจจะเอาไปประยุกต์กับการดูพระได้นะครับ บางทีเนี่ยพระมันก็มีหลายเนื้อใช่ไหมอยากจะดูว่าของแท้หรือว่าของปลอมนะฮะ เจ้าตัว OPPO Reno แปด T ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะดูลึกไปจนถึงพื้นผิวของวัสดุนั้นๆได้นะครับ ดูว่ามีรอยขีดข่วนหรือเปล่าสภาพสมบูรณ์ไหม เพราะว่ารุ่นนี้มีเลนส์ micro lens นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถที่จะซูมเข้าไปใกล้เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เท่าก็ได้ สี่สิบ เท่าก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการถ่ายระยะใกล้นะ รุ่นนี้มันดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ ตัวเลนส์ macro เนี่ยอาจจะได้ในระยะที่ สามถึงห้า เซนติเมตรนะครับ ไม่สามารถที่จะลงลึกถึงรายละเอียดได้ ทีนี้มาดูกันที่โหมดกลางคืนกันบ้างทุกคนนะ ผมว่าในเรื่องของความคมชัดนะทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ สอง สาม ห้า จี หรือ OPPO Reno แปด T ห้า จี ก็ตามนะครับ ภาพความคมเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันเลย จะแตกต่างกันก็คือในเรื่องของโทนสีโทนแสงของภาพนะครับ ถ้าเป็นตัว OPPO Reno แปด T นะฮะ มันจะเป็นแบบว่าอมเหลืองหน่อยๆ จะติดโอเวอร์สีเหลืองนะครับ ส่วนตัว เอ สอง สาม ห้า จี เนี่ยจะมีความอมแดงนิดๆนะครับ ถ้าถามว่าตัวไหนมันเหมือนจริงมากกว่ากันผมว่าก็ยังไม่ได้เหมือนจริงทั้งคู่นะ ตัวนี้จะมีความอมแดง ตัวนี้จะมีความอมเหลืองนั่นเอง อ้าว เรามาดูกันที่กล้องหน้ากันบ้างนะครับทุกคนนะ เริ่มจากเจ้าตัว เอ สอง สาม ห้า จี กันก่อนก็แล้วกันนะครับ skin tone ของทาง Samsung เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเน้นเหมือนจริง เน้นความเป็นธรรมชาตินะครับ โทนสีผิวเนี่ยจะมีความอมแดงหน่อยๆนะ ส่วนตัว OPPO Reno แปด T นะครับ skin tone เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดูสวยงามมากกว่านะครับ โทนสีผิวมีความกระจ่างใส โทนแสงของภาพเนี่ยจะสว่างมากกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบเลยนะ ส่วนกล้องหลังนะครับ การถ่ายรูปด้วยโหมดบุคคลเนี่ย Samsung Galaxy เอ สอง สาม ห้า จี โทนสีโทนแสงจะเป็นอมแดงสักเล็กน้อยนะครับ เน้นความเป็นธรรมชาติ skin tone ของผิวหน้าเนี่ยมีความเรียบเนียนที่เป็นแบบเฉพาะเป็นเอกลักษณ์ของ Samsung โดยเฉพาะเลยนะครับ การตัดฉากระหว่างตัวแบบกับฉากหลังก็ถือว่าตัดได้เนียนตาเลยนะ ส่วนตัว OPPO Reno แปด ที นะครับ โทนสีโทนแสงเนี่ยบางสถานการณ์สีอาจจะซีดเกินจริงไปหน่อยนึงนะ แต่ว่าบางสถานการณ์เนี่ยก็ถ่ายได้ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ สีสันความสว่างความสดใส ถ้าเป็นการถ่ายกลางแจ้งผมว่า Reno แปด ที ทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตกแต่งค่าฟิลเตอร์อะไรนะ เป็นการเซตมาจากโรงงานเลยนะครับ ซึ่งจากการที่ผมได้ลองถ่ายมาทั้งสองรุ่นนะครับ ในเรื่องของ skin tone เนี่ยก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบนะ มาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคนนะสำหรับทั้งสองรุ่นนี้นะครับวิดีโอเนี่ยสามารถอัดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะ ถ้าเป็นการถ่ายด้วยกล้องหลังหรือว่ากล้องหลักเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากๆเลยนะ ทั้งสองรุ่นนี้มีกันสั่นมาให้ใช้งานด้วยนะครับโทนสีของ OPPO Reno แปด ที เนี่ยจะเป็นออกเหลืองหน่อยๆนะครับ ส่วนตัว Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี โทนสีของวิดีโอจะเป็นอมแดงสักเล็กน้อยนะครับ ความนิ่งของวิดีโอเนี่ยถือว่าทำได้ใกล้เคียงกันเลยนะ แต่ถ้าเผื่อว่าคุณอยากจะถ่ายวิดีโอด้วยมุมมองกว้างๆนะครับ Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี เนี่ยจะถ่ายได้นะ เพราะว่ามีเลนส์วายมาให้ใช้งานนั่นเองนะครับ ซึ่งก็บอกว่ามุมมองของวิดีโอนี่คือกว้างมากเลยนะ มาเทียบกับตัว OPPO Reno แปด ที แล้วเนี่ยถ่ายได้เฉพาะกล้องหลักเท่านั้นเนี่ยถ้าเราเอามาเทียบกันทุกคนจะเห็นได้เลยว่าตัว Reno แปด ที เนี่ยมันดูแคบกว่ากันเยอะเลยนะฮะ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับทุกคนต้องบอกว่าในเรื่องของโทนสีโทนแสงเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรนะครับ OPPO Reno แปด ที ห้า จี ตัวนี้สีสันของวิดีโอเนี่ยอาจจะจืดมากกว่าและติดเหลืองนะครับส่วนตัว Samsung เอ สอง สาม ห้า จี สีเนี่ยจะมีความเข้มมากกว่าและมีความอมแดงนะครับ มุมมองของ Galaxy เอ สอง สาม ห้า จี เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าจะแคบกว่านะครับ OPPO Reno แปด ที มุมมองของวิดีโอจะกว้างมากกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบนะ ส่วนในเรื่องของความนิ่งเนี่ยก็อาจจะมีอาการสั่นบ้างเล็กน้อยทั้งคู่นะครับ ในส่วนของวิดีโอ slow motion นะครับ ผมว่าทั้งสองรุ่นนี้อาจจะยังไม่ได้ดีมากทุกคน ในเรื่องของความคมชัดเนี่ยถือว่าประมาณเดียวกันเลยครับ เอามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ถือว่ามีความแตกต่างกันพอสมควรเลยนะ มาดูทางฝั่งของ Samsung กันก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ Infinity V Display นะครับ หรือว่าหน้าจอแบบหยดน้ำนั่นแหละนะครับ ชนิดของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ พี แอล เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาดของหน้าจอ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะ อยู่ที่ สี่ร้อยสี่ พี พี ไอ นะครับ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate ของหน้าจอ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะถ้าฝั่งของ OPPO Reno แปด T ห้า จี นะครับ การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยดูพรีเมียมกว่าอย่างแน่นอนทุกคน เพราะว่าขอบของหน้าจอดีไซน์แบบขอบโค้งนะครับ ปกติแล้วเนี่ยการดีไซน์แบบนี้จะมีเฉพาะเครื่องที่ราคาที่แบบว่าหลักหมื่นไปปลายถึง สองหมื่น กว่าเลยนะ แต่ว่ารุ่นนี้ได้การดีไซน์มาค่อนข้างพรีเมียมเลย ชนิดของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะครับ ขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ ความหนาแน่นของพิกเซลจอเนี่ยจะน้อยกว่า เอ สอง สาม ห้า จี สักเล็กน้อยนะ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสาม พี พี ไอ นะครับ อัตรา refresh rate ของหน้าจอเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ในเรื่องของหน้าจอผมว่า OPPO Reno แปด T ห้า จี เนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่านะ เดี๋ยวจะต้องมีคนสงสัยอีกแหละว่า เฮ้ยพี่ เจ้าพวกจอโค้งแบบนี้ถ้าเราไปเปลี่ยนฟิล์มเนี่ย ฟิล์มมันราคาแพงหรือเปล่านะครับ จากที่ผมได้ลองสังเกตราคามานะครับ ถ้าเป็นพวกจอขอบโค้งนะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปนะครับ ก็แล้วแต่คุณภาพของฟิล์ม แล้วแต่ยี่ห้ออีกนะครับ บางรุ่นเนี่ยอาจจะเป็นราคา ห้าร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เลยนะครับ ส่วนเจ้าตัว เอ สอง สาม ห้า จี นะครับ ถึงแม้ว่าหน้าจออาจจะไม่ได้ไฮโซเท่ากับตัว Reno แปด T ห้า จี แต่ว่าฟิล์มกันรอยเนี่ยหาซื้อง่ายมากๆนะครับ ถ้าคุณไปตามตลาดนัดนะ คุณจะเจอราคาตั้งแต่ เก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป แต่ถ้าบอกว่าเป็นที่แบบว่าคุณภาพดีๆหน่อย มียี่ห้อหน่อยนะครับ ราคาก็อาจจะแล้วแต่นะครับ อาจจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของ accessory ในเรื่องของหน้าจอฟิล์มกันรอยอะไรแบบนี้นะครับที่ตัว เอ สอง สาม ห้า จี ราคามันประหยัดมากกว่า แต่ถ้าบอกว่าคุณเป็นคนมีเงินเยอะงบเยอะคุณซื้อรุ่นนี้มา ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับราคาของฟิล์มนะ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับ เอ สอง สาม ห้า จี มาพร้อมกับความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ส่วนเจ้าตัว OPPO Reno แปด T ห้า จี ตัวนี้แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ โอ้โห ต้องบอกว่าเร็วมากๆนะ ชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย รุ่นนี้ใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นเอง โอเคครับ ผมขอสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ว่าทั้งสองรุ่นนี้แตกต่างกันตรงไหนบ้าง ในเรื่องของชิปเซ็ตที่ใช้เหมือนกันเนี่ย ผมว่าการเล่นเกมไม่ได้แตกต่างกันเยอะเลยนะครับ จะแตกต่างกันในเรื่องของ frame rate นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ ในเรื่องของความร้อน การควบคุมอุณหภูมิอะไรแบบนี้ผมว่าประมาณเดียวกันนะ แรมกับรอมก็ได้เท่ากันอีกนะครับ ที่แตกต่างกันที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือ เรื่องของกล้องและงานวิดีโอนั่นเองนะครับ ข้อดีของเจ้าตัว Reno แปด T คือมันมีเลนส์ micro lens ไง สามารถถ่ายระยะใกล้ได้ ซูมดูผิวของวัตถุได้อย่างชัดเจน ส่วนเจ้าตัว เอ สอง สาม ห้า จี เนี่ยมีเลนส์มุมกว้างนะครับ ทุกคนพิจารณาเอาดูแล้วกันว่าคุณใช้งานแบบไหนบ่อยมากกว่ากัน แต่สำหรับตัวผมนะ ผมใช้เลนส์มุมกว้างบ่อยกว่าการที่จะมาถ่ายวัตถุระยะใกล้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในวงการเซียนพระแน่นอนหรอกว่าตัว Reno แปด T นะฮะมันตอบโจทย์ได้ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณจะซื้อนะครับ พิจารณาตัวเองดูแล้วกันว่าเราเนี่ยใช้งานประเภทไหนมากกว่ากันนะครับ ส่วนในเรื่องของงานวิดีโอนะครับกล้องหลักเนี่ยทำได้ดีประมาณเดียวกันเลย แตกต่างกันในเรื่องของโทนสีโทนแสงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะถ่ายวิดีโอแบบว่ามุมกว้างๆนะ เอ สอง สาม ห้า จี ตอบโจทย์ให้คุณได้ เพราะว่าใช้เลนส์วายในการถ่ายวิดีโอได้ แต่ว่าตรงนี้นะครับ มุมมองก็ใช้ได้เฉพาะกล้องหลักเท่านั้น ย้ำราคาอีกรอบนะฮะ Samsung เอ สอง สาม ห้า จี ราคาจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท OPPO Reno แปด T ห้า จี ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาต่างกัน สี่พัน บาท ลองคิดดูแล้วกันว่าจะซื้อตัวไหนดี หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะ และถ้าหากว่าคุณนะครับอยากจะดูคลิปรีวิว Battle นะฮะ รีวิวเทียบแบบนี้อีก อยากจะดูรุ่นไหน ทุกคนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะทำให้อย่างแน่นอน ส่วนใครที่ยังไม่กด Subscribe นะ ผมฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตาม และกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ